สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องกลับมาพบกับKOAEY YGN ชีวิตในย่างกุ้งอีกแล้วนะครับผมมา วันนี้จะลองทำขนมดูบ้างมี หลายคนบอกเอ้ยKOAEYไม่เคยเห็นทำขนมเลยทำเป็นหรือเปล่ามีแต่กับข้าวกับแก้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะลองทำเป็นเค้กคุกกี้ หาซื้อได้ง่ายๆเค้กคุกกี้มันก็เหมือนกับ เค้กทำเค้กฟ่อนเค้กอะไรธรรมดาที่เราซื้อกันอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวเราลองเอา มาทำเค้กคุกกี้ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรก็มีเป็นพวกไอ้ขนมพวกมันโอพวกอะไรประมาณเนี้ยขนมปกติเนี่ยผมจะลอง ทำแบบสองสีสองแบบว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนอุปกรณ์มันก็ไม่มีอะไรมีเป็นนมสดแล้วถ้า ใครหาผงฟูไม่ได้ผมก็ใช้เป็นผงอิโนแทนมันใช้ได้เหมือนกันรสชาติมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแล้วก็มีพวกอุปกรณ์การคนการอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรามาแบ่งว่าเค้ก ระหว่างคุกกี้กับครีมออกมา แยกก่อนแล้วก็ค่อยมาตีแล้วค่อยว่ากัน มา อันดับแรกก็เอาคุกกี้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอามาแยก ระหว่างไส้กับ ตัวคุกกี้ออกจากกัน ตัวไส้ที่เราแยกอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาทำเป็นหน้าข้างบน แล้วตัวคุกกี้นี่ก็คือจะเป็นตัวเค้กเนี่ยเราแยกจากกัน แยกออกมาเรื่อยว่าจะเป็นยังไง นะครับนี่ ทำการแยกเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ ที่เราแยกมาอันนี้จะเป็นส่วนคุกกี้แล้วก็นี่จะเป็นส่วนไส้นะเราจะมีสองรสสองแบบแล้วเดี๋ยวเราก็ จะเอาไอ้ตัวเนี้ย คือมาขยำมาอะไร แล้วนมใส่ลงไปก็ได้ ขยำเสร็จแล้วให้มันเป็นแบบเนื้อละเอียด
Okay.
แล้วก็เอานมเอาอะไรใส่เข้าไปขยำแล้วก็ไอ้ตรงนี้จะเป็นไส้แล้วก็เอาตัวเนี่ยเราจะมีเครื่องตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็มีผง ไอ้ตัวคุกกี้เนี่ยเราจะใส่ผงฟูอะไรไปด้วยแต่ไอ้ตัวนมอ่ะเราจะใส่เข้าไปในไส้ แล้วเดี๋ยวมาลงมือทำเลยครับ เริ่มทำการบี้คุกกี้ก่อน แล้วขยำเลยแต่แรกชิ้นมันใหญ่ไป บี้เป็นชิ้นเล็กแล้วเราก็ค่อยมาทำให้มันละเอียดอีกทีมันจะง่ายกว่า ลงมาอีก แล้ว ไป แล้วก็เอานมสดที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไป นมก็จะประมาณนี่ ถ้วยเลย แล้วก็ ตีให้มันละเอียด ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาหน่อย เอาละครับนี่เรียบร้อยนี่ก็คือตัวเนื้อเค้ก แล้วก็นี่จะมีไส้นะ ไส้นี้เดี๋ยวเราผสมกัน เป็นไส้เดียว ตอนนี้เราไม่มีแม่พิมพ์แม่แบบเราก็จะใช้เป็นในตัวที่เราบดเมื่อกี้นี้แล้วก็เอาเป็นทาเนยหรือไม่ก็ทาน้ำมันก็ได้ เพราะเวลามันสุกมาแล้วมันจะร่อนลงมาง่ายถ้าสมมติว่าเราไม่ทาก็ได้แต่เวลามันสุกแล้วมันจะติดขอบโอเค นี่นะ ตัวคุกกี้เมื่อกี้เราผสมกันสองอันเลย ถ้ามันไม่มีตัวพิมพ์ นะกะว่าจะแยกเป็นอย่างละสีอย่างละแบบ นี่เราอะ นี่ครับ เกลี่ยให้มันสวยหน่อย จากนั้นก็โอเคได้ที่แล้วไปเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยป่ะเข้าไมโครเวฟกันเลย มา ตั้งเวลาไว้สัก20 นาทีฮะ ไฟกลาง ไฟนี้เราไม่ต้องเอาไฟกลางกับสูงประมาณ กลาง นะ20 นาทีครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ออกมา หน้าตาจะเป็นอะไรจะฟูจะพองมากแค่ไหนมาครับนี่เรียบร้อยพร้อมแต่งหน้าครับมา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทำกินเองที่บ้านนะ แต่ก็พอใช้ได้เดี๋ยวลองมาชิมรสชาตินี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โห ฝีมือของโกเอ้ทำขนมนะฮะเค้ก ยังอุ่นอยู่เลยเรามาชิมกันรสชาติเป็นแบบไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนไม่เคยทำเหมือนกันเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ย เค้กชาเขียวนี่ฮะ ให้ดูข้างใน นี่เป็นเนื้อขนมปังเลยร่วนเลยฮะ นี่ชา เขียว เรามาชิมกันว่ารสชาติมัน โอเคเปล่าผ่านเปล่าพร้อมที่จะเปิดร้านเบเกอรี่ได้ไหมอยู่ในช่วงยุคโควิดไม่ก็ทำลองทำส่ง ตัวเบเกอรี่นุ่มเนี่ยออกเป็นพวก ช็อกโกแลตกับพอดีผมเอาสองอย่างผสมกันกะว่าจะเอาอย่างละแบบพอดีมันไม่มีแบบ เนื้อเค้กนุ่มเลยครับ นะ ก็ทำวันเกิด ทำไปอวยพรเพื่อนได้ แบบ ยุคประหยัดไม่ต้องไปสั่งทำที่ร้านอะไรประมาณนี้ มีชาเขียวโรยด้วยนะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆหาได้ซื้อตามเซเว่นได้ทั่วไป ประมาณปอนด์นึงได้ ใครจะทำเป็น2ชั้นหรือ3ชั้นก็ได้ อาจจะเป็นสีขาวชั้นล่างสีน้ำตาลชั้นบนฮะเราจะแบ่งเป็น layer จะได้ครับ เหมาะสำหรับวันหยุดมันอะไรอะทำกินกับครอบครัวได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอก สีสวยเลยนะ <coughs> ไปอยากแต่งครีมอะไรเลยกัน บิดได้เลย เอาละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่จะลอง ทำเค้กดูครั้งแรก ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ดูคนนู้นคนนี้ก็ทำก็อยากจะลองทำดูบ้างว่า ดูแล้วมันไม่น่ายาก และอุปกรณ์มันไม่เยอะก็เลยจัดไปเลยวันหยุดวันอาทิตย์อ่ะท้ายนี้ผมก็ ขอฝากไว้ด้วยครับใครอยากจะไปลองทำตามKOAEYสูตรมันก็ไม่มีเยอะฮะมีนี่หน่อยเป็นคุกกี้เป็นครีมเป็นอะไรเป็นนมแล้วก็เป็นผงฟูก็มีก็ใช้เป็นอีนูก็ได้ฮะแล้วก็เอาไปเวฟประมาณเนี่ย20 นาทีก็จะออกมาประมาณแบบนี้ ครับฝากด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยถ้าใช่ก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบาย